สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า นะครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ถามว่าผมมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมา ดูการปลูกน้ำเต้าที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็อย่างคลิปคลิปที่ผมเคยบอกนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่ผมส่งให้ เอฟ ซี นะครับ ผมจะส่งเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เนื่องจากว่าที่บ้านผมปลูกหลายสายพันธุ์ น้ำเต้าอาจจะมีการผสมข้ามสายพันธุ์ ผมจะไม่ส่งให้ เอฟ ซี โดยเด็ดขาดนะครับ สิ่งที่ผมจะ นำให้ก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในช่องของผมคือเมล็ดพันธุ์ที่ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามเท่านั้นนะครับ วันนี้ พ่อใหญ่ซิงนะครับ พ่อใหญ่ซิงหรือว่าพ่อใหญ่พ่อเปลี่ยนเทวรัตน์นี่เพิ่นก็ อ่าเป็นพ่อเฒ่าผมนะครับ เพิ่นบอกว่าอันลูกเขยไอเอาน้ำเต้ามาให้พ่อใหญ่ปลูกเบิ่งแน่นะครับ ผมก็เลยเอาไปให้ปลูกนะครับ วันนี้น้ำเต้าได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บเกี่ยวน้ำเต้าที่ พ่อใหญ่ซิงนี่ปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับไป มาแล้วน้ำเต้าสวยๆ
อ้าว
นี่ เบิ้งมาเบิ้งไง
เดี๋ยว
โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับที่ผมบอกในเบื้องต้นน้ำเต้าแก่สีมันจะเป็นออกขาวๆเห็นไหมครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
น้ำเต้าแก่สีขาวๆนี่ฮะนี่คือน้ำเต้าแก่ นี่ อันนี้คือยังไม่แก่เด้อเอาไว้รอบสองอันนี้คือแก่หมดแล้วนะครับนี่นี่นี่ลักษณะควันของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่คือแก่แล้วอันนี้ตาเขาผูกไว้ให้ วันนี้ผมก็ จะตัดทั้งหมดเลยนะครับ ตัวที่เป็นสีขาวนะ จะตัดเลยวันนี้ วันนี้มาตัดน้ำเต้าโดยเฉพาะ รถเราขวางทางเขาหรือเปล่า
ขวาง
นี่ นะครับ วันนี้จะตัดทั้งหมดเลยนี่โอ้โห
เฮ็ดดีๆเฮ้ย
นี่ สวยงามนะครับเนื่องจากว่า เออแขนค่อยไม่มีแรงเนื่องจากว่าสายพันธุ์เขาดี นะครับสายพันธุ์เขาดี น้ำเต้าก็จะดีตามไปด้วย วันนี้ก็จะตัด เฉพาะตัวที่เป็นสีขาว นี่ครับเขาแก่หนึ่งเบาสองลูกเป็นสีขาวสามควันเป็นสีน้ำตาล นะครับนะ ถ้าเรา เห็นไหม อู้กุ้ยนี่ อุ้ยมีแต่หน่วยงามๆ สวยสวยสวย อืออืออือ
คักแล้ว ผู้ อะไรพี่ พูนบักลายเลยเด้อเธอเออ
ถ่ายไปเรื่อยๆเด้อเฮ้ย ถ่ายไปเรื่อยๆเลยเด้อมันสั่นมันยาว
คักเนาะ อืมผักเด้อ พ่อดูว่าอันไหนมันแก่แล้วก็เอาเลยพ่อ อันไหนมันแก่แล้วอันตั้งอยู่แก่หรือยัง
อะไรนะ
อันตั้งขี้ดินอยู่อยู่ดิ
ไหน
แก่แล้วเด้
ยัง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 เป็นขนอยู่ เอาไว้รอบหน้า เอามา สวยงาม อืม เต้าหนูจะแก่ ทางนี้นะให้มาอย่างทางนี้นะเจ้า เอาแล้วไม่มีใครเลย
ปลูกไว้ คิดจังไหน
ฮะ
ขายบางน้ำให้ก็ได้
ไม่ได้ขายได้เนี่ย
ของไผล่ะ
ลากเอาแล้ว
มันง่ายมาลากเอาง่ายๆสิมันก็ง่ายให้มันให้ได้ แต่หูอยู่
โอ้โหไปออกไปข้างนอก หมดแล้ว นอกนั้นที่เหลือมันไม่แก่นะครับนี่ นี่คือแก่ นะครับเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกดูไป ไป สอง เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่หนึ่งยี่สองยี่สามยี่สี่ยี่ห้ายี่เจ็ดยี่สิบแปดลูก นะครับก็ได้ยี่สิบแปดลูกบ่ใหญ่บ่น้อยก็อยู่ประมาณนี้ครับยี่สิบแปดใบ นะเดี๋ยวเอาจะเอาขึ้นรถครับ เอฟ ซี
เดี๋ยว
เต้าชุดนี้นะครับก็อยู่ที่ยี่สิบแปดใบ
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ตอดกินนั่นล่ะ
นี่ครับ
ไคร้ตอดกินตะไคร้มันเลยใหญ่บ่ได้ เบิ่งแล้วปลูกไปเที่ยนั่นก็
อ่า นะครับ
เป็นหน่วยใช่ไหม
ส่วนรุ่นสองหรือว่ายังไม่ตัดอีกก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสามสิบใบเดี๋ยวเมษาตรงนี้เราจะมาตัดนะครับวันนี้เราตัดเฉพาะลูกที่แก่ก่อนนะครับก็
รับลงที่แก้แล้วว่า
พ่อใหญ่เพิ่นปลูกได้ดีนะครับ
ได้ดีเหรอ
คือเป็นไซส์ขนาดกลางนะครับไม่ใช้ไซส์ใหญ่นะครับที่เอาเม็ดมาให้เป็นไซส์กลางเหมาะสำหรับการทำอุปกรณ์ใส่น้ำนะครับนนคนปลูกดู
คุณยาย
สวยงามมาก
<laughs> คุณยายคนปลูก
แต่ว่าปลูกกัน กันแม่นยามฝนมันสบายเนาะ
อันนี้ค่ะ
คันแม่นนาฝนเอามาใส่นี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ เอาเม็ดมาให้อยู่
เอาเม็ดมาอยู่
โอ้ยขนาดบักทั่วที่ข้างนั้นบักทั่วข้านี่
เออ
เราปลูกไว้
ตัวตั้ง ตัวตั้งแม่นบ่
อืม
บักทั่วยาว
หน้าฝนนี่สิลงเต็มนี่เลยแม่นบ่เอาในมาให้เราเด้
อ๋อ
แล้วแต่เรา
แล้วแต่พ่อใหญ่
เออ
แต่ว่าคันเราเฮ็ดได้น่ะที่ว่างอยู่ให้น่ะนะโอ้ย
คันมีน้ำหด
อืมบ่มีน้ำ
ปลูกเลย ให้เราปลูกแล้วสิมาเอา นี่ก็เคี่ยหนึ่งแม่นบ่นี่
อืมนี่เชี่ยนี่
แค่นี้กำลังออก เคี่ยปุ่นอีก
มึงเชื่อนั้นมันก็เป็นเต้า
มัน
อืม
เพิ่นบ่ว่า ไปถามแม่จอยปลูกบักทั่วงามหลายอยู่นี่เก็บยายคนผู้ใด
อืม
กำและกำบ่ขายแล้วบ่ขายว่าพ่อได้ใช้อยู่ดอกเงินพะนั้นแล้วเพิ่นมันคุยดอกเนาะ
อืม อืม อืม
วันนี้เราก็เก็บยายไปยายไปยายไปไผยางให้ได้กิน
อืม
หมดบักทั่วแล้วพี่แม่ออกอ้อ
อืม
พายแขนพี่แม่ ปลูกบักทั่วงามอีหลีได้หน่วยมันแต่เราบ่ฉีดยาเด้
อืม นี่ละดีแล้ว
อืม
อันนี้ ข้างนี้ก็ได้
อันนี้ก็บ่ฉีดบ่ฉีดจัก
ไม่เป็นไร จากใจ
ครับผมก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่สิงห์นะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนคลิปหน้าประมาณเมษาจะมาตัดรุ่นที่สองนะครับสำหรับคลิปนี้ เมานิดเผาไทยขาก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้อ้อลืมไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้น้ำเต้า เบอร์โทร ข้างล่าง สวัสดีครับ